สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เปิดโพสต์ภาพล่าสุดเบลล่าในวันที่เลิก เวียร์กลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้ง กลับมาอยู่กับตัวเองทำเอาฮือฮาในโลกออนไลน์เมื่อพิธีกรชื่อดังอย่างบอยวันบันเทิงนั้น ได้กล่าวกลางรายการว่า พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่า ราณีได้ยุติความสัมพันธ์ หลังคบหาดูใจกันมานาน 9 ปี โดยที่ผ่านมาทั้งคู่ได้พยายามปรับหากัน จนตัดสินใจและเก็บความรู้สึกดีๆ นี้ไว้ในฐานะพี่น้องค่ะ ท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยล่าสุดเป็นรูปอิโมจิร้องไห้ และคอมเมนต์ภาวนาว่าข่าวการเลิกลาครั้งนี้ ขอให้เพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นค่ะ โดยเบลล่าก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ โดยได้บอกว่า ก็อยากให้ทุกคนรู้คำว่าสองคนรู้จักกันมานานแล้ว เรียนรู้ศึกษามาตลอด แต่เมื่อเรามีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน เรามาตกลงปรึกษากันว่าจะเป็นพี่น้อง รายละเอียดขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ เรียกว่าปรับสถานะเป็นพี่น้องที่ห่วงใยค่ะ สำหรับภาพในชาวเน็ตแชร์ออกไปเห็นทั้งคู่ไปทานข้าวด้วยกันนั้น เบลล่าชี้แจงว่าเป็นภาพเก่าเมื่อปีที่แล้ว ส่วนประเด็นมือที่ 3 ยืนยันว่า ณตอนที่คุยกับพี่เวีย เพื่อลดสถานะจากคนรักมาเป็นพี่น้องที่ห่วงใย ไม่มีเรื่องมือที่ 3 แน่นอนค่ะ ถ้าถามว่าทำไมตนเข้มแข็งขนาดนี้ เจ้าตัวบอกเพราะเลิกกันด้วยความเข้าใจกัน และครอบครัวด้วยทำให้เข้มแข็ง สุดท้ายเบลล่าขอขอบคุณทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่ส่งมาให้นะคะ ล่าสุดหากเข้าไปดูในอินสตาแกรมของสาวเบลล่านั้นพบว่ามีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก หลายคนบอกว่าสาวเบลล่าเริ่มจะ move on ได้แล้ว และตั้งหน้าตั้งใจทุ่มเทกับการทำงาน กับการถ่ายนิตยสารดัง ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ